อ่าสวัสดีครับผม มาส่งงานอีกหนึ่งกระบอกนะครับ ตัวนี้เป็นงานไม้มะริดนะครับ ส่งกำคอ ใช้งานด้วยแล้วก็ตั้งโชว์ด้วยนะครับ ส่วนมากจะเน้นตั้งโชว์ไม่ค่อยได้ใช้งาน จะให้ทำไง ไม้ค่อนข้างจะดำนะครับ ตัวนี้ ดำสนิทลูกค้าชอบดำๆนะครับ ลูกค้าถนัดขวามือนะครับ รูปแบบตามนี้ ไก่กล้องแบบเซฟนกรางฝังทองเหลืองนะครับ ปีกค้างคาว สี่สิบห้า เซนนะครับ ตรงนี้ สนใจตัวงานไม้มะลิดดำๆยังพอมีต้อง เดี๋ยวผมหามุมถ่ายที่มันเห็นละพอเห็นลายหน่อยครับ ไม้มัน ค่อนข้างดำครับ มองลายยากอ่าฝั่งนี้จะเห็นชัด เดี๋ยวดูฝั่งซ้ายนะครับ อ่าอ่าอย่างเงี้ยเห็นชัดครับ อ่าเป็นลายค่อนข้างชัด นี่แถบซ้าย แต่ลูกค้าถนัดขวานะครับ โครงไกลเป็นเลส แต่เลสนะครับ สนใจตัวงานเบอร์โทรติดต่อก็ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก สอง สาม สาม หนึ่ง เจ็ด ช่างติ๊กครับผม ติดต่อเข้ามาได้โทรสอบถามมาได้ครับ ไม้มะลิดดำๆยังพอมีแต่ไม่ไม่เยอะครับ อ่าขอบคุณลูกค้า ลูกค้าท่านนี้ก็อยู่นครปฐมเหมือนกันครับ ไม่ไกลไม่ไกลเดี๋ยวมารับเองอ่าขอบคุณครับ